ค่ะต้อนรับนะคะสู่อาจารย์ปิ่นโต Channel นะคะ วันนี้อาจารย์ปิ่นโตนะคะมาให้นะคะเขาเรียกว่า เคล็ดลับนะคะมีนะคะสามอาชีพที่อยากจะบอกว่าสามารถทำได้ในยุคนี้แล้วก็เป็นเป็นสามอาชีพที่สามารถทำได้ทันทีนะคะ ในขณะที่เราอยู่บ้านนะคะ หรือเราอยู่ที่ไหนๆก็ตามนะคะทำให้เรามีอาชีพเกิดขึ้นได้ แต่สามอาชีพนี้นะคะเป็นสามอาชีพที่ทุกคนนะคะ ที่สามารถที่จะเรียนรู้ใหม่บ้างใหม่ได้ทั้งหมดเลย ก็เป็นคนที่อยากเรียนรู้หรือว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะสามอาชีพนี้มีอะไรบ้างนะ อันแรกนะคะอาจารย์จะบอกเลยว่า เป็นเกี่ยวกับ แอดมินเพจรู้จักแอดมินเพจไหมคะเดี๋ยวนี้นะคะจะมีเพจร้านค้า เพจการทำธุรกิจมากมายนะคะ หลากหลายมากๆนะคะ ซึ่งเพจตรงนี้นะคะทำให้ต้องการคนที่มาดูแลเพจ เพจหมายถึงอะไรคะ เพจหมายถึงร้านที่ขายของนะคะ เป็นธุรกิจใหม่นะคะ หรือกำลังเปิดตัวสินค้าแล้วเขาไม่มีเวลาที่จะมาตอบ inbox นะคะ หรือมาลงข้อมูลลงคอนเทนต์นะคะ ซึ่งแอดมินเพจนะคะ เราสามารถที่จะเป็นได้นะคะ ใครก็ตามเป็นได้หมด แต่เพียงแค่ว่าคุณจะต้องเรียนรู้ในการตอบคำถามทำยังไงให้ปิดลูกค้าได้นะคะ หรือลงข้อมูลทุกๆวันได้ให้ลูกค้าติดตามและสนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณสามารถทำได้เป็นหนึ่งอาชีพคือแอดมินเพจนะคะ ทำได้ยังไงคะ ใครจะรู้ไหมว่าเราทำยังไงเราก็แค่ไปโพสต์ไว้ว่าเรานะคะ สามารถทำแอดมินเพจได้ดูแลเพจได้ เป็นเดือนละกี่บาทเราก็ลงข้อมูลไปให้กับคนที่เขาต้องการทราบนะคะ หรือว่าในเขาเรียกว่า fast work นะคะ ในเว็บคำว่า fast work เนี่ยจะมีคำว่าการทำงานเยอะมาก คือว่าจะเป็นเว็บหนึ่งหรือเป็นเพจหนึ่งที่ ลงข้อมูลเกี่ยวเรื่องงานไว้นะคะ คุณลงไปลงเลยว่าคุณมีความสามารถที่จะตอบแอดมินเพจได้นะคะ แล้วก็บอกเบอร์โทรบอกไลน์นะคะ แล้วก็บอกราคาให้คนที่เขาสนใจเนี่ยนะคะ เข้ามาติดต่อคุณได้ นี่คือหนึ่งอาชีพนะคะที่คุณทำได้ในยุคนี้นะคะ ข้อที่สองนะคะคืออะไรคะ ข้อที่สองคือ คนที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วอยากทำอาหารขายให้แนะนำนะคะ ติดต่อกับ Grab Food นะ foodpanda นะคะ ไลน์ แมน Get แล้วแต่นะคะ อันนี้นะคะเป็นการทำอาหารอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีพวก Grab Food มารับ แล้วก็ไปส่งลูกค้า ซึ่งอันนี้ไม่ต้องมีหน้าร้านคุณก็ทำได้นะคะทำได้ทันทีเลย แต่คุณก็ต้องดูว่าอะไรที่ลูกค้าในปัจจุบันกินกัน เป็นเมนูง่ายๆ ข้าวกะเพรานะคะเอ่อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ข้าวหมูทอด หรือลูกชิ้นทอดของทานเล่นนะคะ บางทีนะรู้ไหมคะ อาจจะมีทุเรียนที่แกะแล้วเป็นแพ็คก็มาขายก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าเราขายทุเรียนบน GrabFood ก็ขายได้นะคะ ก็มีคนมาซื้อพอคนที่เกียจออกไปข้างนอก ฉะนั้นลองดูว่าเทรนด์ไหนที่มันขายได้แล้วคุณสามารถให้ GrabFood กับ foodpanda มารับได้ คุณก็ทำทันที แต่ไม่ต้องมีหน้าร้าน อันนี้เริ่มทำเลยนะคะ อ่ะข้อที่สามนะคะจำได้บอกคือ ข้อที่สามนี่หมายถึงว่าคุณนะคะ นอกจากจะเป็นเอ่อเป็นพนักงาน Grab Food นะเมื่อจากว่าเราเป็นร้านแล้วนะ บางคนไม่ถนัดการทำอาหาร คุณขับมอเตอร์ไซค์ค่ะนะคะ เป็นรับอาหาร อาชีพ Grab Bike Grab Grab Food นะคะ foodpanda LINE MAN Get เนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาได้รายได้ต่อวันหนึ่งนะคะ ถ้าขยันนะตกวันละพันบาทพันบาทคูณ สามสิบ วันก็ สามหมื่น บาทนะคะ แต่คุณก็ต้องอดทนงานทุกงานคือต้องอดทนอยู่แล้วนะคะ แต่งานนี้นะคะรู้ไหมคะว่าทำ Grab Food Panda เนี่ยเขาสามารถที่จะเขาเรียกว่าเขายอมรับแล้วที่จะทำให้คนที่ทำอาชีพนี้สามารถที่จะกู้ได้เพราะเขามีสลิปมีรายละเอียดของเงินเข้าเป็นหลักเกณฑ์ฉะนั้นอาชีพนี้เป็นอาชีพใหม่ที่อิสระ โดยที่คุณ สามารถทำงานได้ในเวลาที่คุณเลิกเลิกเรียนเลิกทำงาน หรือบางคนทำงานเสาร์อาทิตย์ หรือบางคนทำ full time ก็ได้ บอกเลยว่า Grab Food คนขับรถ Food Panda Lalamove Get ต่างๆเนี่ยนะคะ คุณได้ได้เยอะขึ้นอยู่กับว่าคุณขยันหรือเปล่านะคะ ฉะนั้น จริงๆแล้วงานมีมากมาย แต่เพียงแค่คุณเลือกงานหรือเปล่า การเลือกงานไม่ผิดค่ะ แต่ยุคนี้คือทุกๆงานคือการสร้างประสบการณ์ ฉะนั้นคุณลองสร้างประสบการณ์ของตัวของตัวเองดูนะคะว่างานไหนนะคะที่เพิ่มมูลค่าให้คุณแล้วงานไหนที่ทำให้คุณมีความสุข จงลงมือทำแล้วสร้างประสบการณ์ตัวเอง เพราะว่าค่าประสบการณ์ไม่สามารถมีในห้องเรียนได้นะคะอาจารย์ปิ่นโตฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ กดติดตามกดแชร์ให้อาจารย์ปิ่นโตด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ